คุณผู้ชมครับ
ครับ
ชมข่าวนี้แล้วนะต้องบอกเลยนะครับว่าเก็บถุงขยะของคุณเอาไว้ให้ดีๆ
เออ
ระวังคนจะมาคว้าไป
ครับ
คว้าไปทำไมฮะคว้าไปเพราะว่า มันอาจจะมีเงินอยู่ในนั้น
เอออาจจะลืมทิ้งลงไป
ไม่ใช่10 20แต่ว่ามีมากถึงขนาดนี้ลองชมฮะมีภาพไหม
ครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ
อ๋ออันนี้
นี่ครับ
มันเป็นจุดทิ้งขยะด้วยเนี่ยฮะ
นี่ฮะหนุ่มคนนี้ครับนี่ฮะเขาบอกว่าเป็นหนุ่มที่ดวงดีสุดๆนะครับไปคุ้ยขยะอยู่ข้างทางนะสุดท้ายนะฮะคือเขาจะหาของเก่าไปขายนี่คืออาชีพเขานะฮะคุยไปคุยมาเฮ้ย
อ๋อ ครับผม ครับ
เหมือนแบงค์อ่ะ
เออ
ก็ยังแอบคิดหรือว่าแบงค์ปลอม
เออ
แล้วคนแบบว่าเอามาทิ้งหรือเปล่า
ครับครับ
ดูไปดูมาคุยไปคุยมาเฮ้ย
ของจริง
ของจริงนะฮะรวมเบ็ดเสร็จแล้วตรงนี้นะที่เห็นไปนะฮะประมาณ 1,500 บาท
โอ้โฮ
มีทั้งแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์20นะครับเขาก็เลยเอามาโพสต์แล้วก็โพสต์ว่าทำไงดีครับ
ครับ เออ
คือทำตัวไม่ถูกนะฮะแต่สุดท้ายก็เก็บไว้อะ
ครับ
แต่โพสต์ไปก่อนว่าทำไงดีครับนะฮะ
เออ ครับครับ
ชาวโซเชียลเข้าไปเม้นต์กันเพียบเลยครับบางคนบอกว่าเนี่ยเป็นไปได้ไหม
ครับ
ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของพ่อบ้าน
เออ
แอบซุกเงิน
อุ๊ย
แล้วเมียจับได้
อุ๊ย
ทำตัวไม่ถูกอารามทำตัวไม่ถูก
<chuckles> เออ
เมียเดินมาจับยัดเข้าไปในถังขยะก่อน
เออ แล้วลืม
คงอาจจะไม่ลืมล่ะแต่เมียอาจจะชวนแบบไปล้างจานทำธุระอะไรเสร็จปุ๊บ
มีเอาไปทิ้ง อา
ลืม
เออเอาไปทิ้งเรียบร้อย
ปุ๊บห ลุดมานี่เลย 1,500 บาท
1,500 บาท
เนี่ยฮะโซเชียลเขาก็เม้นกันสนุกสนานเลยนะฮะเขาบอกว่าบางคนเขาบอกเก็บไว้เถอะ
ครับ
ถือว่าเป็นโชคของเรานะฮะแต่ว่าแบงค์แบบนี้บอกคุณผู้ชมนะถ้าหากว่าเผอิญคุณไปเจอนะครับ
เออๆๆ ครับๆอืม
มีค่านะ คุณไปที่ธนาคารไปแลกได้
อ๋อหมายถึงว่าถ้ามันดูสกปรกจนเกินไปหรือว่ามีรอยบิ่นขาดอะไรอย่างงี้ก็ไปที่ธนาคารได้
นะ ได้ ต่อให้ฉีกขาดแล้วแต่ก็เอามาประกอบเป็นแบงค์ได้ก็เอาไปแลกได้
ครับ อา ครับผม
นี่แหละฮะก็ 1,500 บาทรับไปเหนาะเหนาะ
โอ้ โอ้โฮ
เหนาะเหนาะ